สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตุ๊กตา LOL Surprise นะครับ มันจะมี แบบทั้งหมด 35 แบบที่ผมเห็นตรงนี้นะ ที่มันเป็นคอลเลกชันมันนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะมาแกะกันดูเหมือนกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมก็ยังไม่เคยแกะ อันนี้เป็นของแฟนผมที่เขาแกะไว้แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่ารักดีนะครับ ทีนี้มันเป็น 7 ชั้น แต่ละชั้นจะมีคำใบ้อย่างที่ผมเห็นเขา ว่ากันนะครับ อันนี้จะเป็น LOL ของแท้นะครับ ผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ ทีละชั้นไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เอ้ย ดูนะครับ ชั้นแรกผ่านไปถามว่ามีอะไรไหมอ่ะ มีมาแล้วครับหนึ่งคำใบ้ คืออะไรเนี่ย เราใช้กรรไกรตัดเพื่อความสวยงามนะครับ ไปแล้วครับหนึ่ง มันคือ รองเท้าครับรองเท้า รองเท้านะครับนี่ รองเท้า เรามาดูชั้นต่อไปนะครับ ชั้นต่อไป นี่ ออกไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ เป็นสติกเกอร์ครับเป็นสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์นะครับ ประมาณว่าเนี่ยครับน้ำ อะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ค่อยๆไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไล่กันไปเรื่อยๆแล้วก็ แกะต่อไปหาซิปก่อนนะครับหาซิปแล้วเอาไว้แกะ แกะไปอีกนะครับ ก็เจออีกหนึ่งคำใบ้นะครับ มันคืออะไรเรามาแกะดูกันไปเรื่อยๆนะครับแกะตามกันไปผมก็เพิ่งแกะครั้งแรกเหมือนกันครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัดปั๊บ เป็นขวดนมนะครับขวดนมก็จะเป็นยางๆนิ่มๆดีนะครับดูดน้ำได้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ระวังไว้ นี่ เสร็จแล้วเราก็หาซิปต่อ ซิปต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับผมก็แกะไป ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เจออะไร เราก็มันลุ้นนะครับมันลุ้นทุกชั้นนะครับว่าเอ๊ะมันจะเจออะไรมีอะไรให้เราลุ้นไหมอะไรเงี้ยเราแกะจนถึงชั้นสุดท้าย นี่นะครับเราก็แกะจนถึงชั้นสุดท้ายเปิดกันดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ ผมก็เปิดไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับนี่ เปิดมาแล้วครับ ภายในนี้นะครับก็จะมี คอลเลกชันตุ๊กตา LOL นะครับ มีประมาณอย่างที่ผมบอกไว้35 แบบบวกบวกขึ้นไปนะครับมันเป็นซีรีส์2เลยมีแบบใหม่ขึ้นมาเยอะนะครับ เนี่ยครับเต็มไปหมดเลย นะครับ เพียบเลย เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะตุ๊กตากัน ยังไม่หมดนะครับยังมี อันนี้น่าจะเป็นเอาไว้คล้องกับที่นั่งเขาอะนะครับ เราก็ อย่าไปสนใจที่นั่งเดี๋ยวดูอันอื่นก่อนนะครับ <laughs> มีนี่ครับลืมครับอะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมค่อยๆไล่แกะไปเรื่อยๆอันนี้นะครับตอนนี้มีอยู่ที่ผม3ซองแล้ว มาดูกันว่ามันมีอะไรนะครับ ซองนี้ เป็น ชุด อะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมค่อยดูนะครับอันนี้จะเป็นแบบเสื้อเขาที่เขาใส่มาให้ผมแกะก่อนผมก็กลัวขาดจังเลยมันบาง เห็นนะครับค่อยๆแกะกันไปเรื่อยๆ แกะได้แล้วครับแกะได้แล้ว ชุดเขานะครับอันนี้ชุดเขา นี่ ชุดเขา แล้วก็อันนี้ มีที่คาดผมครับมีที่คาดผม มีที่คาดผม อันนี้จะเป็นวิธี ติดตั้ง ที่นั่งเขาอะนะครับก็จะบอกกันไว้ เยอะแยะเลยนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง มี กินนมแล้วก็ ร้องไห้ได้ถุยออกมาได้ หรือจะเป็นฉี่ หรือก็จะเป็นใส่น้ำแข็งแล้วเปลี่ยนสีนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าเราได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับหลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวนี้ตุ๊กตามี ให้เด็กและผู้ใหญ่เล่นได้หลายอย่างเลยนะครับ เรามาดูกันนี่ออกมาแล้วครับ เป็นตัว หัวเขียวๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันครับ หัวถอดได้นะครับ นี่แล้วก็ปิด นี่เดี๋ยวดูตอนใส่ชุดก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงอะไรยังไงนะครับนี่ ผมประกอบร่างก่อนครับ ถ้าเป็นผู้ชายครับเรียกประกอบร่างแน่นอนครับทุกคน ฮึบ นี่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ แบบเหรอครับ แบบที่ได้ก็จะเป็นนี่แบบที่28ครับ Trouble Maker นะ ดูดีมีชาติตระกูลครับเป็นแบบที่28นะครับนี่แบบนี้เลยแบบที่28ซีรีส์2ใช่ซีรีส์2อ่ะประมาณนั้นครับเดี๋ยวผม ดูก่อนนะครับว่าใส่ยังไง ส่วนเสื้อ ผมจะใส่ยังไงดีเนี่ย เสื้อผมจะใส่ยังไงดีเนี่ย อ้าว เป็นปัญหาระดับชาติอีกแล้วครับ เสื้อใส่ยังไงครับ เสื้อใส่ยังไงครับถอดหัวก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ อ๋อเดี๋ยวนะครับผมเอาง่ายๆผม ถอดหัว <laughs> ผมไม่ใช่เด็กเล่นตุ๊กตานะครับแต่ว่าผมจะลองใส่ให้ได้ครับ ปึ๊บ ใส่เป็นเด็กเลยใส่เอาจากข้างบนลงเลยนะครับนี่ ใส่จากข้างบนลงเลย ใส่ดีลูกใส่ดีลูกเอ้ยได้เว้ย ได้เว้ย นี่ เรียบร้อยเพราะว่าเสื้อใส่ทางหัวลำบากนะครับหัวมันใหญ่เกินเสื้อครับแล้วก็ใส่จุกเข้าไปใหม่ นี่ ชีวิตต้องมาเล่นตุ๊กตาพระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับ แล้วเราก็ใส่ ที่คาดผม ที่คาดผมเขาจะมีล็อกของเขาไว้ให้เลยนะครับล็อกอยู่ที่หลังหูอยู่แล้ว ตามเป๊ะเลยนี่ <laughs> เราได้แล้วครับแล้วก็ใส่รองเท้า เราก็ใส่รองเท้า นิ่งๆสิลูกนิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆลูกนิ่งๆอย่าขยับลูก นี่ บ้า เสร็จแล้วครับนี่ของผมครับ ประกอบเสร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาดูกันที่ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ว่ามันจะประกอบกันยังไงนะครับ เอาออกแม่งเลยอันนี้ไม่ใช่ครับ เอาไว้อย่างนี้ แล้วมันจะอยู่อย่างนี้ยังไงเนาะ เดี๋ยวนะครับ ค่อยๆดูกันไปเนาะ อ๋อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ๋อมันเป็นโต๊ะเหมือนกับมันเป็นโต๊ะเขาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะประกอบยังไงแต่เอาง่ายๆก่อนละกันเราวางอย่างนี้ไปก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บ ส่วนน้ำ เรามาลองดูกันว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับนี่ เราก็เอาน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ ดูดนมเลยดูดน้ำน้ำเต็มแล้วดูนะครับ มีน้ำอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ลองดูครับ นี่นะครับ ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่ เสร็จปุ๊บ อุ้ย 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 น้ำมันจะออกตรงเดี๋ยวนะครับ ผมดูดน้ำใหม่ใส่ใหม่ผมไม่แน่ใจผมเห็นน้ำมันพุ่งออกมาเมื่อกี้ โอ้ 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 มันไม่แน่ใจว่ามันพุ่งออกมาทางไหนนะครับแต่อาจจะข้างล่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าที่เขาว่า แช่น้ำแล้วมันจะเปลี่ยนสีไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองแช่กับน้ำแข็งดูนะครับ ผมแช่จุ่มทั้งตัวเลยนะครับ มันต้องแล้วแต่ตัวนะครับว่าจะเปลี่ยนสีไหมว่าจะ มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับมันอยู่ที่ว่าผมจะได้ตัวไหนอะไรยังไงด้วยนะครับ นี่แล้วขวดนมผมก็เอาเก็บไว้ตรงนี้ผมบีบน้ำเคลียร์ทิ้งก่อน นมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ อ๋อ ตุ๊กตาอยู่อย่างนี้ ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมตัวนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับที่ผมเห็นนะครับ นี่เขาให้วางตรง นี้ แล้วก็เอาอันนี้ ล็อกไว้ เหมือนเป็นโต๊ะเขาอะครับ เห็นนะครับ เหมือนจะลำบากครับ แต่คร่าวๆโดยรวมเนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวแรกที่เราแกะลองดูกันไว้นะครับว่ามันเป็นแบบไหน แบบนี้ก็จะเป็น ที่ผมเพิ่งแกะเมื่อกี้นะครับและตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่อเอาไว้ห้อยกับ ฐานของเขาอะนะครับ ทีนี้ มันก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับผมดูแล้วนะครับ ถ้ายังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวที่มันเป็นตัวเล็กกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าอันเนี้ยมันจะเป็น LQL ซึ่งเป็นของปลอมนะครับว่าของทำเหมือนนะครับแต่ลูกมันจะเล็กกว่าว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ